สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ข้อยอ่อมปลานิลเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หม้อไฟฟ้าเนาะ อยู่ชั้นสี่พู้นเด้พี่น้อง มาเฝ้ายายเนาะ มื้อนี้อ่อมปลา อ่อมปลาสิตำบักหุ่งพู้นเด้พี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า สิกินอ่อมปลา กำลังเดือดเนาะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เมื่อคืนข้อยแช่ไว้ แช่แล้วข้อยก็เอามานึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แช่แล้วก็เอามานึ่ง นึ่งแล้ว บ่มีกระติบนะพี่น้อง บ่ใส่กระติบ มีอยู่กระติบมันใหญ่อยู่ ข้อยเลยบ่เอาใส่ มันเนาะ มันบ่หลายนะกินคนเดียว ข้อยเลยใส่กล่องไว้ เพราะว่ากล่องมันมี มันมี มันมีรูอยู่นะคะ เหงื่อมันก็สิ ระเหยออกตรงนี้นะคะพี่น้อง เอาละ กิน กินคนเดียวเครื่องครัวครบนะคะ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ให้มาเช้านี้ นะคะ บักหุ่งเตรียมซอยนะคะ มีโคกหน่อยอีกต่างหาก นะคะ ปลาเดี๋ยวสิผัดขิงให้น้องมาแลง ผัดขิง ผัดขิง เดี๋ยวสิเฮ็ดไข่ ไข่อิหยังล่ะนี่ ไข่ ไข่ลูกเขยเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดด้วยหม้อไฟฟ้านี่แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเนาะจ้ะนะ เดี๋ยวซอยมะละกอกันจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องตำบักหุ่ง มาเฝ้าผู้เฒ่าก็กินตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ไสก็กินตำบักหุ่งเนาะ มาตำแล้วนะพี่น้อง ตำแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง นี่ ยายว่ามันเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นแซ่บเลยยายมาเด้อ อืม ยายว่าเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่น มาเด้อมาเด้อหอมห่วยๆแล้ว นี่พี่น้องตำแล้วสิประมาณนี้เนาะ มันปะ ส้มตำ บักหุ่งกรอบกรอบ บักหุ่งติค่ะพี่น้อง ถ้าสมมติว่า มันแซ่บมันกรอบแล้วฝานนี่มันสิดังก๊อกก๊อกเลยเด้ นี่ เห็นบ่แล้วล่ะพี่น้อง ยังยังออมปลาเนาะบาด ออมปลาก็สิสุกแล้วเด้จ้าพี่น้อง สุกแล้ว พิจารณาสุกๆบาดนี้ค่อยสิกินแล้วบาด มีแต่แนวสุกๆมีแต่แนวกินได้บาดนี้พี่น้อง อ่อมใส่ผักกาดพี่น้อง ผักกาดก็เอามานำเนาะนี่ตอนก็มีเด้อพี่น้อง นี่ เอาหัวมันใส่พี่น้อง เห็นบ่ สุกแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิตักใส่ สักสิบจานนี่พี่น้อง กินคนเดียวก็เครื่องหัวหนึ่งก็พอแล้วมั้งพี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ ที่แรกเขาว่าสิหนึ่งเขาว่าโอ้บ่หนึ่งดีกว่า ไม่ใหญ่ไอ หอมบ่ใหญ่ หอมก็กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเผ็ด เห็นบ่ มีลูกโดดน้ำจ้า พริกหลอมีครบ ซีมแล้วอร่อยจ้า ประมาณนี้นะพี่น้อง เห็นบ่ แซ่บ แซ่บโลดพี่น้อง กับข้าวเฝ้าคนป่วยเนาะพี่น้อง มีหม่องซื้อก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่อยากลงก็บ่อยากลงไปเนาะจากยาย ว่าเอิ้นเขามาเฝ้าได้บ่ได้อยู่ ลงไปก็ไปซื้อกินก็แฮ่งสิมึกสิแฮ่งสิเปลืองหลายนะพี่น้องเนาะ เฮาเอาได้บักฮงมาเฮาได้ของมาเฮามาเฮ็ดกิน เฮาเฮ็ดเป็นอยู่นะพี่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดกิน ไปพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ คลิปนี้สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วนะคะ ไปแล้วจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ